สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศปราสาทเมืองต่ำทางบุรีรัมย์มาฝากมาตอนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขจากอหนุ่มเมืองยศ เลขวิ่งอหนุ่มเมืองยศนี่เดินดี34งวดติดแชมป์เลขวิ่งจ้า งวดนี้เป็นตัวเลขจับคู่เด้อค่ะในคลิปนี้เอามาฝากมาตอนให้ไปพิจารณาเบิง สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเป็นเด็ดขาดค่ะเลขวิ่งเพิ่นแม่นค่ะอีหลีค่ะแชมป์34สมัย เอาค่ะมาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ไปฟังคลิปเสียงจากอ้อหนุ่มเมืองยศในงวดวันที่1กันยายน 2566 ไปพร้อมๆกันเลยจ้า สวัสดีค่ะอ้อหนุ่มเมืองยศ
ครับสวัสดีครับผม
ว่างแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ไปส่งหลานมาแล้วตีกินข้าวยังล่ะจ้า
นั่งครับนั่งต้องหลานคนครับ
โอ้ยเนาะจ้าเอากะสิมาตามเลขจับคู่ตัว
ครับ
จ้าได้มาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
จ้าจ้าเลขวิ่งยังคงเดิมแม่นบ่
ครับเลขวิ่ง0กับ8นั่น
จ้างวดวันที่1กันยานี่เลขวิ่ง0กับ8เนาะ บนล่าง
ครับส่วนโตอยู่ที่เลข8เด้อ
ฮะ
ครับ ส่วนโตเลข8ครับ
โอ้มักส่วนโตนี่8บ่จ้า
ครับงวดรถหันผมก็มักไปที่เลข2
แม่นอยู่
งวดป้ากันไปผมก็มักเลข3อยู่เขามาคือจังมาอยู่นะผมว่า
นี่ นี
ช่วง่
มักส่วนตัวนี่8เด้อฟังดีๆเด้อจ้า
ครับ
จ้าจับคู่วันนี้จ้า
จับคู่ครับมี05
05
08
08
09
09
58
58
88
88
98
98
ครับ3ตัว
จ้า
258
258
038
038 นี
ครับบางค่นว่าเป็นหยังคือเลขให้เลข08เป็นหยังคือเป็น038นะครับปกติแล้วผมว่าถ้ามันไปน้ำกันมันต้องเป็น038นะครับ
จ้า เออหนุ่มเมืองยศคือมีเบิ่นเนาะวันนี้88
ครับเพราะว่าสูตรมันมาชนกันนะท่านครับเลข8นี่มันจะชนกันนะครับ หลายสูตรนะครับ
จ้า กะบ่แน่เนาะสัญจรเนาะ
ครับ ครับสัญจรนะครับ
เลขตัวนี้นะ258นี่คืองามแท้เนาะงวดบางหันซื้อไว้อยู่
ครับแต่ว่า สำหรับ2ตัวนะครับผมสิขีดเส้นใต้ที่05กับ58ครับ
จ้า 05กับ58
09แล้วก็98ครับ
09แล้วก็98
ครับ
คือเน้นๆนี่สี่หางมันบ่จ้า
แม่นครับ
สังเกตเด้อว่า อัน ทางอหนุ่มเมืองยศไหมานี่วิ่ง8กับ0กับ8เนาะ0นี่ขึ้นก่อน8สินำก้นก็เบิ่งว่าเป็นหลักหน่วยและหลักสิบแม่นบ่จ้า
ครับ ครับ แม่นครับก็เดินตามสูตรตามแนวทางที่ เต็มๆนะครับก็คือ ตามนี่แหละครับ
ค่ะ เลขบ่หลายหางดอกเน้นบนกันล่างเนาะ
ครับนี่ก็คือชุดเต็มของผมและมีเท่านี้นะครับ
อันฝันหยังบ่ล่ะจ้าเฮ็ดเลขแล้ว
บ่ฝันค่อยฝันครับ
เพราะว่าบ่แม่นสายฝันเนาะทางหนุ่มเมืองยศนี่บ่ค่อยฝันจ้าแต่มัน
ครับ แต่ว่า ผมมีอันหนึ่งแปลกๆเป็นสาวบ้านนา
อันใดจะแปลก
อันรถอันเขาเจ้าอันงูอหย่างบ้านเฮาเอิ้นงูมันท่านน่ะแม่งูตัวไล่น่ะแม่
ๆจ้า
ตัวสิว่างูมีพิษได้หลายน่ะ
อืม
มันเข้าลารถเขาเจ้าหมดมือก็บ่ออกว่านนี่แต่ว่า
เอา
ผมว่าลืมเบิ่งเลขรถเพิ่นน่าจะเป็นอหย่าง807อหย่างนี่ล่ะ
คือบ่จวบเบิ่งแหน่จ้าค่าแม่นว่าเพิ่นมาให้โชคเด้
ผมมาหันผมคิดอยู่เด้ผมไปส่งหลานผมว่าสิแวะไปเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่
เอ้ยแต่มันตรงกับเลขเขาก็จัดซะตัว
น่าจะเป็น807นะครับ
บ่ได้จอบเบิ่งนำเพิ่นติบ้านใกล้กันบ่จ้า
ก็อยู่ใกล้กันอยู่ผมหันผมว่าผมลืมคือว่านผมลืมเบิ่งผมลืมคือพ่อหา เลข
หลายอย่างหลายแนวคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
ใส่สีหลาน
เดี๋ยว ถ้าจังได๋ผมสิส่งไลน์ไปหาเดี๋ยวเพราะว่า มันเป็นแปลกๆนะมันเหมือนกับบ่ออกหาไสก็บ่เห็นว่าซั่นแต่ว่าเห็นเขาเรียนเขาก็คักว่านี่ว่าซั่นหาไสก็บ่เห็นแต่มันเป็นลบไปหลีอยู่ไส
ตอนนี้หาเห็นไปจ้ะ
ผมก็ยังบ่ได้ไปถามข่าวเพิ่นอยู่หมู่บ้านยังบ่
อืม
ออกมาจันเห็นอยู่แต่ว่าเห็นแลนเขาแล้วบ่เห็นออกนะตัวใหญ่นี่
จ้ะ อืม อืม
งูที่ลายป้องขาวนั่นแหมป้องขาวอัน
ลอง จ้ะ
ขาวดำนั่นนะตัวใหญ่
ค่ะ งูทำทานว่าติงูมีพิษนั่น
งูมีพิษเขาเอิ้นงูหยังแถวภาษากลางเขาเอิ้นหยังงูสามเหลี่ยมบ่งูหยังผมบ่เข้าใจ
อื มจ้ะจ้ะห่วยถามเพิ่นในเด้อค่ะมันว่าตรงกับเลขของเฮาจ้ะ
อันนี้ ครับมันเป็นเรื่องแปลกนะครับ <laughs> มัน
มันก็
สิเป็นแนวใดกับผมก็บ่ฮู้ปกติแล้วงูนี่มันบ่ค่อยไปจังซั่นนะผมว่า
บ่ค่อยมาในชุมชนบ่ค่อยมาจังซี่แม่นบ่
แม่นครับ
อืมค่ะแต่ว่าทางอนี่มักเลข8แม่นบ่ค่ะเลขวิ่งนี่
ครับผมมักไปที่เลข8นะครับงวดก่อนนี่ FC ที่เพิ่นโทรส่วนตัวผมก็ฟันให้เขาเจ้าไปที่เลข2งวดก่อนผมก็ฟันเป็นเลข3อยู่แต่ว่าผู้ในคลิปผมมันบ่ได้บอกพี่น้อง
อื มจ้ะแต่งวดนี้คือด้วยส่วนตัวเนาะมักที่8คันมักก็ค่อยมักนำแต่ว่าคันต่อยไปทั้งสองตัวก็ได้เพราะว่าเลขวิ่งนี่บ่มีบ่ลาดอกได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้ะ
ครับ ครับ
เข้ามา
งวดที่34นะครับ
แม่นค่ะงวดที่34งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่35เบิ่งว่า
ครับ
จังใดไปจังใดมาจังใดแต่ว่าก็สิพยายามสู่เขาเนาะสู่ทั้งอาจารย์สัญจรอาจารย์ล็อก
ครับ ครับ
จ้าก็ตามนั้นเนาะก็รอมาโดนก็ได้จับคู่แล้วผู้FC แฟนช่องมันก็ถามมาหลายว่าโอ้ยหนุ่มเมืองยศจับคู่ไปเนาะว่าซั่นโอ้ก็เลยบอกเพิ่นว่าเพิ่นยากลูกยากหลานยากงานเพิ่นอยู่เด้อซั่นดอกคันในมื้อใดสิฟ้าวปล่อยเด้อซั่นเด้จ้ะมื้อนี้ก็สิได้ยินได้ฟังแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า
ผมกับพยายามอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาผมก็เด็กๆคือเห็นว่าสิผมส่งมือผมสิส่งในช่วงคือละ 3-4 ทุ่มไปพุ่น
เข้าใจอยู่ค่ะเบิ่งว่าอ้าวทั้งออนี่เพิ่นคือจังดึกๆแท้เนาะซั่นดอกแสดงว่ายากหลานคือกันคันต้องให้หลานหลับก่อน
ครับ
ค่ะเอากันได้ยินได้ฟังแล้วฟังหยังถึงพี่น้องผู้เพิ่นจอบเพิ่นซ้อมอยู่เนี่ยจ้าอหนุ่มเมืองยศ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับที่ติดตามนะครับพร้อมทั้งขอบคุณนะครับ FC ที่ มีน้ำใจนะครับแบ่งปันมาให้ทางอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับพร้อมกับเป็นว่า
จ้า
มอบเสื้อสามารถเป็นว่าแชมป์เลขวิ่งเลยหันมือขึ้นนี่นะผมก็ได้รับแล้วเด้อครับทาง
อืม โอ้
FC นะครับ
จ้า
จำนวน4ผืนนะครับ4ตัวนะครับ
จ้า
ครับ ขอให้ FC นะครับแฟนคลับทางช่องสาวบรรณานะครับตลอดทั้งสาวบรรณานะครับ จงถูกหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันเงินนี่ครับได้ยิ้มได้หัวน้ำกันเนาะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าคือกันเด้อค่ะให้โชคให้หมานเด้อ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลงไว้ทำนี่ก็เนาะสาวบรรณาเนาะเอาไว้มีข่าวดีๆผมจะส่งข่าวให้พี่น้องทาง
ค่ะ จ้า ค่ะ
ช่องสาวบรรณาให้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลงไว้ก่อนสวัสดีครับ
จะ จ้าสวัสดีค่ะ ย่างสวยเลย
ยกผวาเลยอะ
หื
ผวาเอ